ครับสวัสดีครับ ดูแลพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งมื้อนี้ถ่ายเบิ่ง ผู้หนึ่งล้างถ้วยผู้หนึ่ง เฮ็ดกับข้าวครับมื้อนี้เฮ็ดหยังครับ
น้ำยาป่าจ้า
น้ำยาป่าบ่
น้ำยาป่ากินตอนเที่ยงนะคะขนมจีน
น้ำยาป่า ตอนเที่ยงน้ำกินปอบ่ หอม โอ้เครื่องเคียงไหม พี่น้องพี่น้องน้ำยาขนมเส้น ปลาทูสองตัว ปลาทูสองตัว แม่ครัวกับเมาครับเมื่อคืนนี่
บ่เมาใจอยากนอนซื่อๆอิ่ม
โอ้
กินข้าวแล้วเนาะ กินข้าวแล้วทุไรยังอยู่มานั่งฟังเฝ้าคน อิ่มแล้วหนีเลยจ้ะ
นอนเอเลียดอยู่เพิ่นเพิ่นนอนเอเลียดอยู่ ข้างกองเบียร์
ลาบิลีเดือนเมื่อคืน
เอ้ยหนาวก็ดอกเลย
นี่พี่น้อง
หมอกแห้งเมื่อคืนหมอกหมอกหมอก
หอม
เออมีแรงจริงอันนั้นหมูด้วย
สะระแหน่บ่
ใช่ค่ะผักสะระแหน่
สะระแหน่
เออมีแรงซื้อพริกหยวกมานั่นเด้อ
หอม เตรียมตัวทำ น้ำยาขนมเส้นครับ เดี๋ยวเพิ่นปอกแล้วครับพี่น้อง มาเลยก็
น้ำยาขนมเส้นทำไว้มเหสีค่ะ มเหสีสิกริว
เขาเรียกว่าอีเฒ่า มาฮอดบ้านพี่น้อง บรรยากาศบ้านสวนครับ อัปเดตให้เบิ่ง โอ้หนาวหนาวลมหนาวหนาวซะแล้ว
สะออนปีโม
พูดทาน
สะออนพญายสอนเป็นคนรวย สะออนพญายสอนเป็นคนรวย
บรรยากาศพี่น้อง
ทานไง
บ้านสวน
โตมโหฬาร พออยากก็ไปใส่มา
เรื่องมันต่ำ น้ำยาน้ำเสียครับ เอาปลาแดกซ้ำบ่เนี่ย
ใส่ทีหลัง
โอ้หอมด้วย
ตำเครื่องก่อนแล้วก็ตำใส่ปลาทู
ตำน้ำยาพี่น้อง ฝีมือคุณนายอ่ำศรีตาพัฒน์ครับ หัวหน้าผมนี่ล่ะ เพื่อที่โชว์ฝีมือ น้ำยาน้ำเสียครับ ยายชูนี่ประมาณช่องนึงแหละพี่น้อง
โคโลเคเล่แล้วจ้ะแล้วก็ใส่ปลาทูตามลงไปเลยจ้ะ ไม่ต้องมีสูตรใดๆทั้งสิ้น
ขอแต่
แซ่บก็กินว่าแซ่บก็ต้องกิน
แต่ ขอแต่ยายชูหลายๆ
เน้นชูรสกับรสดีพอไม่ต้องปรุงอะไรมากมาย
อืม แล้วก็กินหัวลงหัวหล่อนตะบัดเลยบ่พอปีนึง
เออปลาร้าเป็นส่วนประกอบแค่เล็กน้อย
โอ้
อันนี้สูตรเร่งเร่งรัดนะคะไม่ต้องไปจำเป็นไปต้มพริกต้มขิงต้มปลาทูนะคะพี่น้อง
สูตรจำเป็นครับ
มันมามันบ่ได้กินง่าย
บ่เอ้า
นี่
กระชายอยู่ไหนหั่น
แล้วกันเปล่ากันยำกินกับข้าวปุ้นโลดไม่ต้องตำ
ตำใส่เลยบ่ ตำใส่แล้วก็เอาน้ำเอาน้ำใส่ใส่หม้อ
แมน
แล้วก็ปรุงแค่นั้นบ่
แมนค่ะ มันจะใกล้เคียงกับสูตรกะทิแต่ว่าสูตรกะทิมันต้องเคี่ยวกะทิ
โอ้ อืม
กับเครื่องกับพริกแกงให้หอมก่อนค่อยเติมน้ำนะคะ
อัน นี้สูตรสูตรสูตรลาวบ่เนี่ย
อันนี้สูตรลาวค่ะน้ำยาลาวแล้วก็สูตรเร่งรัดเพราะว่าบางบางคนกับสิต้มปลาทูใส่น้ำปลาแดกใส่บักพริก
เออ เออ
ใส่เคียงมูนี่ก่อนต้มให้มันเปื่อยก่อนแต่นี่บ่ต้องต้มค่ะ
เออ ตำเลยแบบนี้เลย
ตำใส่กันเลยจ้ะแล้วก็ต้มเทียเดียวเลยค่ะ
สูตรเร่งรัดครับ
ไม่เกินสิบนาทีได้กินนะคะ
โอ้เบิ่งกันเลยพี่น้องนะ
ยืงกับยืงไปค่ะมันบ่สุก
ต้มแบบเดือดครับ
มาล้างใหม่
ยังก่อยบางก่อ
<laughs> ล้างเป็นขั้นตอนค่ะถ้วยมันหลายล้างทีละสิบใบแล้วก็ไปพักก่อนแล้วก็มาล้างใหม่
โอ้หันหน้ามาเบิ่งดูโอ้ยเถ่าเอ้ยมึงดูสิเศษเมื่อคืนนี่ครับแล้วก็ยัวต่อพี่น้องปลาทูยัวต่อมัน
สูตรวัดใจสามีค่ะก้างไม่ต้องเอาออกนะคะถ้าข้อตายยังไงก็ตายค่ะ
โอ้ผมกล้ากินน้ำมันเด้อเรียบร้อยพี่น้องขวดเป็นหม้อมัน
รอให้เดือดแค่นั้นค่ะ
แล้วเราทุกคนบ้างจะมาล้างต่อไปเป็นคิวล้างแก้ว
พริกใส่ละพริกไม่ใช่
ปรุงรสตามใจชอบพริกไว้ให้ตำ
พริกท่านต่ำบ่ตำพริกใส่ที่หลังไม่ใช่ปลาแดกใส่พี่น้อง
พริกตำแจ่ว
ปลาแดกได้หมูใส่บ่รู้ปลาแดก
ปลาแดกบ้านเรานะคะอันนี
โอ้ปลาแดกน้ำปลาแดกครับน้ำปลาแดกใส่
้ ได้หอมนะคะนี่ก็
น้ำข้นดีวะอืมสูตรรวบรัดครับพี่น้องคุณสิตาพัฒน์
น้ำตาลนิดนึงนะคะ
ใช้น้ำตาล
อันนี้น้ำยาขอบคุณสาวโอ๊ยก็เหลียหน่อยเถอะแค่สิเบิร์ด
เยชูครับ <laughs> เบิ่งกันเลยพี่น้องเยชู
เหลียหน่อยเนาะค่ะ
เยชูแล้วแลนหนีไปแล้วบางทีเป็นซ่องครับเนี่ย
เหลียหน่อยแล้วได้ใส่หน่อยได้จ้า
ใช่หลาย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 แต่เขาว่า
เกลือเดียวกันกับอาจิโนโมโตะนะคะ
นะครับ
เราไม่ได้เน้นนะคะ
รสแซ่บพูดอะเบิ่งนะครับพี่น้องถ้าเบิ่งเอา
ไว้ปรุงอร่อยไม่อร่อยก็ค่อยปรุงอีกทีหลังนะคะเพราะว่าเป็นข้าวปุ้นซาวนะคะแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะหมอนี่ก็สิได้กินข้าวปุ้นประมาณสองโลเนาะค่ะ
อืมสองโล
ยังไม่ได้ใส่ผักรอยนะคะ
อันนี้มันลืมหรือว่า
ไม่ได้ลืมค่ะ
หัว หัวก็ใส่
ถ้าตำใส่พร้อมกันก็จะเป็นอ่อมค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะโคโลเคเล่นะคะรอยนะคะใบมะกรูดต้นหอม
เบิ่งไว้ได้พี่น้องเขาจะเฮ็ดเฮ็ดกินแบบสูตรแบบรวบรัด
บ่ต้องรอเวลาเด้อจ้ะ
สูตรแบบรวบรัดตัดตอนน้ำยาน้ำเส้นครับพี่น้อง นี่พี่น้อง เครื่องสีเดือดครับ
ธรรมดานี่ล่ะ
รอมันเดือดจังหน่อย
กันนั่นล่ะ
เครื่องเดือดพี่น้อง ใส่ลูกชิ้นไหมครับ โอ้โห
หืม ได้แล้วไปตากล้อง
ใส่ลูกชิ้นครับ
แล้วมันก็จะไข่เริ่มขึ้นนะคะ
น้ำกำลังเดือด
มันหอนมันก็จะไข่ขึ้นเลย
รวมมาถึงสิบนาทีพี่น้อง จากการที่ประเมิน หัวก็หกนาที สูตรเร่งรัดครับน้ำยาน้ำเสียนครับ
อืม
นี่สุดท้ายพี่น้อง แล้วก็สิไปเอาขนมเส้นมาให้เขาบ่เนี่ย เมื่อกี้สุกจังหน่อย เดี๋ยวแล้วพี่น้องใส่ยาชูลงไปอีกแล้วเมื่อกี้นี่
เห็นไหมคะพอมันนี่มัน ไอ้ลูกชิ้นก็จะลอยน่ากินแบบนี้
เรียบร้อยแล้วครับนี่
แต่สูตรอีกหนึ่งถ้าจะให้สีสวยใส่พริกแกงนะคะ
บ่อันนี้ไม่ใช่พริกแกงบ่
ก็ใส่จ้ะพอ
สูตรลาวบ่
แมน
โอ้เดือดดีครับพี่น้อง สุดท้ายก็สิเอา นี่ใช่หรือเปล่า
เอาก็ต้องปิด สุดท้ายจ้า
สุดท้ายครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับน้ำยาน้ำเส้น
เกินสิบนาทีไหมคะ
ขั้วสีตาพัดมื้อนี้จัดให้
เกินสิบนาทีว่าจะหมอนี่
บ่บ่ เจ็ดเจ็ดนาทีสามหา มาได้ครับ แซ่บๆทดสอบ น้ำแกงโอ้
น้ำยาป่ากินที่บ้านนะคะช่วงปีใหม่นะจ๊ะ
สุดยอดเลยพี่น้องน้ำยา น้ำยาปลา ขั้วสีตาพัดครับมื้อนี้
หมอนี่เนาะค่ะกินภายในครอบครัวเนาะค่ะคัน
จัดให้
งานเลี้ยงกับพุ่นละหมอเบอร์หาสิบวัดพุ่นละ
อืม อืมไปว่ากัน อ่ะครับเดี๋ยวไปหาขนมจีนกันพี่น้องพุ่นน่ะโอ้ขอทายแห้ง แซ่บเรื่องที่ไปสอนครับมื้อนี้ เบื้องหน้าแม่ครัวเลยพี่น้อง ขึ้นหาสร้างแล้ว
เมื่อคืนไม่ได้กินนะคะเพราะว่าทำงานทำกับข้าวให้คนแล้วก็ลืมกิน
ขึ้นหาสร้าง หาเสียหาสร้างพี่น้อง พี่น้องขนมเสียนครับ เลี้ยงไม่หัวจากเตาแล้วครับนี่ นี่ครับโอ้ ยาขนมเสียนแมว นี่พี่น้องเสร็จแล้วที่ไปสอนครับ ที่น้องครับมาเด้อครับขนมเส้น ครับผม กินเพื่อนะครับพี่น้อง กินเพื่อครับผม สวัสดีครับ แซ่บปู